เรียนท่านคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่กองฝึก และผู้เข้าร่วมอบรม หลักสูตรนักบริหารกรมทางหลวงระดับต้น กรมทางหลวงรุ่นที่ สิบสี่ พวกเรากลุ่มที่ สาม ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางดารินใจดี เจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงานจากแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่หนึ่งค่ะ
ครับ ผมณัฐวุฒิจันปุ่มครับนายช่างโยธาชำนาญงานแขวงทางหลวงขอนแก่นที่หนึ่งครับ
ครับผมปรีชาอัศวะยิ่งถาวรนายช่างโยธาชำนาญงานจากสำนักงานทางหลวงที่สองสุพรรณบุรีครับ
ครับ อรุณปราบมากครับ จากสำนักวิจัยและพัฒนางานทางครับ วิศวกรโยธาชำนาญการครับ
ครับ ผมสมเกียรตินาเกต นายช่างโยธาชำนาญงานนะครับ จากแขวงทางหลวงอุดรธานีที่สองหนองหานครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันธนีบำรุงรักษา นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ จากแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์หัวหินค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนิตศรีโรทกครับ นายช่างโยธาชำนาญงานครับ จากแขวงทางหลวงตากที่สองแม่สอดครับผม
สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้ทราบอีกครั้ง ผมสุรศักดิ์สุวรรณแดงนะครับ จากสำนักก่อสร้างทางที่สองนะครับผม
สวัสดีค่ะ สิริพรลาวิน นายช่างโยธาชำนาญงานจากสำนักงานทางหลวงที่สี่นะคะ
ค่ะวัชรินทร์ปันแจ่มค่ะ จากศูนย์สร้างทางกาญจนบุรีค่ะ
ครับผมนายชัยวัฒน์สุวรรณานะครับนายช่างโยธาชำนาญงานศูนย์สร้างทางลมศักดิ์ครับ
ประเวศสุวรรณพัฒน์ครับนายช่างโยธาชำนาญงานนะครับ แขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่สองอู่ทองครับ
ค่ะจำนวนสมาชิกในกลุ่มก็มีจำนวน สิบสอง ท่านนะคะ ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอของพวกเรานะคะ กลุ่มพวกเรานำเสนอในวันนี้เป็นในรูปแบบของ PowerPoint พร้อมบทเพลงค่ะ ที่ สาม ของพวกเราในวันนี้นะคะ ได้รับมอบหมายให้นำเสนอในหัวข้อเรื่อง การติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานภายนอกและประชาชนค่ะ โดยกรมทางหลวงของเรานั้นนะคะ ก็ต้องมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆข้างนอก รวมถึงมีการติดต่อกับประชาชนในพื้นที่นะคะ เราได้พบปัญหาเราได้รวบรวมแล้วก็ค้นพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อย ที่พบกันบ่อยๆในหน่วยงานของเรานะคะ ก็คือปัญหาการขออนุญาตทำการใดๆในเขตทางนะคะ ก่อนที่จะ นำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอนะคะ ทางกลุ่มพวกเราได้อยากให้ทุกท่านได้รับชมคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อม
ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่นะคะบ้านเขาอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สองรวมตัวกันมาเลยค่ะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชะลอการก่อสร้างขยายถนนของสำนักงานแขวงทางหลวงเหตุผลหลักๆโครงการนี้มีการก่อสร้างท่อระบายน้ำควบคู่ไปด้วยแต่กลับผลักภาระมาให้ชาวบ้านซื้อท่อระบายน้ำเองชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนเดือดร้อนหนักต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายในการหาซื้อท่อระบายน้ำเฉลี่ยครัวเรือนละ ห้าพัน ไปจนถึง สองหมื่น บาททีนี้เจ้าหน้าที่ก็อธิบายกับชาวบ้านนะคะว่าเป็นระเบียบขั้นตอนของราชการทางราชการซื้อท่อให้ไม่ได้ยกเว้นที่ดินสาธารณะหน้าวัดและโรงเรียนดังนั้นชาวบ้านต้องออกเงินซื้อท่อระบายน้ำเองแต่เจ้าหน้าที่จะช่วยดำเนินการวางท่อให้ชาวบ้านคนไหนพอจะมีทุนทรัพย์ออกเงินซื้อท่อไปก่อนนะบ้านไหนไม่มีตังค์อบตเจ้าของพื้นที่จะขออนุมัติงบประมาณซึ่งเป็นของปีหกเจ็ดมาดำเนินการโครงการวางท่อระบายน้ำชุมชนให้ต่อไปค่ะ
เพราะเราไม่เข้าใจกัน จึงไม่มีฉันและไม่มีเธอ เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ จึงไม่มีเธอไม่มีฉัน
ร้อยสิบสอง ปีกรมทางหลวง หลาย generation ผมว่าถ้ามองต้องต้องย้อนไปตั้งแต่ Baby Boomer นะครับ เป็น Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยเราเจอปัญหานี้มาตลอดนะครับ ทุกยุคทุกสมัยก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้จะหยิบมาพูดในวงสนทนา ไม่ว่าจะเป็นวงสนทนาที่มีสาระหรือไม่มีสาระ ก็จะหยิบเรื่องราวพวกนี้มาพูดกันโดยตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ต้องขออนุญาตดำเนินการใดๆในเขตทางหลวง ยกตัวอย่างเช่นการเชื่อมทางเข้าออกเนี่ย อย่างเรามีบ้านอยู่ติดกับทางหลวงนะครับ เขตทางออก เอ้าทำไมต้องขอล่ะในเมื่อที่ก็เป็นของฉัน ไอ้นั่นก็เป็นของหลวง ทำไมต้องขออนุญาตเชื่อมทาง เหตุด้วยผลของความเชื่อมทางเนี่ยจริงๆเนี่ยเราไม่เคยมีการประชาสัมพันธ์เนี่ยให้ชาวบ้านได้รับรู้เลย ว่าทำไมถึงต้องวางท่อทางเชื่อมนะครับ เหตุในการวางท่อทางเชื่อมเนี่ยของกรมทางหลวงก็น่าจะเป็น concept เดียว ก็คือการระบายน้ำในเขตทางนะครับ ซึ่งโดยสภาพปัจจุบันเนี่ยการใช้พื้นที่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ประชาชนเนี่ยถมพื้นที่ทำให้พื้นที่รับน้ำเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ การระบายน้ำเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะอาศัยน้ำหลากไปตามเรียกสวนไร่นานะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ กลายเป็นว่าเอาเขตทางเรานะครับมาเป็นระบายน้ำท่อทางเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวนำพาน้ำนะครับไปลงไปที่ลำไปที่ลำคลองนะครับทางลำรางสาธารณะนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังเป็นพื้นที่ระบายที่จะน้ำฝนตกลงมาบนผิวทาง แล้วลงข้างทาง แล้วก็จะนำพาน้ำตรงนั้นแหละไปออกลำรางสาธารณะนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังช่วยนะครับป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้ามาทำลายชั้นโครงสร้างทางได้อีกทางหนึ่งด้วย
จากบทเพลงเมื่อสักครู่นะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการสื่อสารระหว่างหน่วยงานกรมทางหลวงของเราแล้วก็ประชาชน การสื่อสารที่ดีนั้น สื่อตรงนี้เราต้องสามารถที่จะสื่อสารไปถึงประชาชน ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็การบริหาร เวลาด้วยอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากประชาชนสามารถรับรู้ได้ว่ากรมทางหลวงของเรามีแนวทางในการปฏิบัติตรงนี้อยู่แล้ว และด้วยระยะเวลาการปฏิบัติมันมีขอบเขตของมันอยู่แล้ว ตรงนี้สิ่งที่เราจะต้องนำมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและการบริหารเวลาในการทำกิจการใดๆที่ประชาชนติดต่อกับกรมทางหลวงของเราให้มีประสิทธิภาพนั้น ตรงนี้เราต้องสามารถที่จะ สามารถสื่อให้เขาเข้าใจว่า ปัญหาที่เขาพบเจอนั้นทางกรมทางหลวงของเรามันมีแนวทางของของของเราตั้งไว้เป็นกฎเกณฑ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการสื่อตรงนั้น ไม่ได้รับรู้แล้วก็ไม่ได้รับทราบถึงขั้นตอนวิธีการตรงนั้น มันก็เลยเกิดเป็นเพลงเพลงนี้ค่ะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
การสื่อสาร เราสามารถที่จะสื่อสาร ได้หลายช่องทางหลายรูปแบบนะครับ การสื่อสารมันก็คือมีแค่สาร กับข้อมูล นะครับ จะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ว่ากรมทางหลวงเนี่ย มีความต้องการ อะไร ซึ่งในการที่จะประชาสัมพันธ์มันมีได้หลายช่องทางมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้วยช่องทางการทางสื่อโซเชียลนะครับ หรือแม้กระทั่งการสื่อสารแบบตัวต่อตัว การสื่อสารแบบตัวต่อตัวก็ยกตัวอย่างเช่น อาจจะใช้วาระในการประชาคมของหมู่บ้าน ซึ่งโดยปกติเนี่ยหมู่บ้านเวลาเขาทำประชาคมเนี่ยก็จะเป็นทุกเดือนเนี่ยก็มีอยู่แล้ว ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเรียกลูกบ้านเข้ามานะครับ แล้วก็มาถามความต้องการว่ามีความต้องการอะไรบ้าง ซึ่งเราก็อาศัยตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจกับกับประชาชนได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการประชาสัมพันธ์แบบมีรูปแบบ ระหว่างหน่วยงานกับหน่วยงานนะครับทำหนังสือออกไปไปหาหน่วยงานนะครับ บอกว่าความต้องการของกรมทางหลวงในกรณีที่จะติดต่อขออนุญาตดำเนินการใดๆในเขตทางหลวงเนี่ยมีรูปแบบดังนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่าไป นะครับ ซึ่งการขออนุญาตดำเนินการใดๆในเขตทางหลวงนะครับ มันก็ไม่มีกระบวนการที่จะยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เราคิดว่าเรื่องการขออนุญาตกับหลวงนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเดี๋ยวนี้นะครับ จะใช้เป็นลักษณะของ e-service แทบทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขออนุญาตเชื่อมทางในเขตทางหลวง ก็จะใช้เป็น e-service นะครับ ในการที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยยื่นขออนุญาตผ่านทางช่องทาง อิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้รับใบอนุญาตสักที
เองก็ก็จะขอยกเคสของการขออนุญาตเชื่อมทางนะครับในเขตทางหลวงเพราะว่า โดยสถิติที่ผ่านมาเนี่ยหัวหน้าหมวดทางหลวงเนี่ยรับเรื่องการขออนุญาตเนี่ยก็คงจะเป็นแค่เรื่องเดียวโดยส่วนใหญ่นะครับที่ชาวบ้านมาขอคือการขออนุญาตเชื่อมทางเข้าออกนะครับซึ่งในรูปแบบของการขออนุญาตเข้าออกเนี่ยก็จะมีประมาณสามรูปแบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ สามสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับก็จะเป็นขออนุญาตเข้าออก ที่ดินว่างเปล่านะครับเรียกสวนไร่นาที่พักอาศัยนะครับแบบที่สองนี่ก็จะเป็น สามสิบเจ็ดทับสองนะครับก็จะเป็นรูปแบบของการขออนุญาตเชื่อมทางเข้าอาคารพาณิชย์นะครับซึ่งก็จะแยกย่อยเป็นแบบมีทางเท้าและไม่มีทางเท้านะครับอีกรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในส่วนของอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น สามสิบเจ็ดทับสามนะครับก็จะเป็นการขออนุญาตเชื่อมทางเข้าออกกับสถานีบริการน้ำมันนะครับมันก็จะแยกย่อยไปอีกหนึ่ง สอง สามนะครับแบบสถานีบริการน้ำมันแบบเขตทางสามสิบเมตรเขตทางน้อยกว่าห้าเมตรนะครับซึ่งจะไม่ขอลงรายละเอียดในจุดนี้นะครับก็จะขอยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ชาวบ้านนะครับอยากจะขอเชื่อมทางกับกรมทางหลวงนะครับก็จะต้องเตรียมเอกสารนะครับอย่างแรกก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสองสำเนาบัตรประชาชน สามสำเนาโฉนดที่ดินนะครับโดยเตรียมเอกสารเนี่ยอย่างละสี่ชุดนะครับสำเนาโฉนดที่ดินเนี่ยต้องดูกรรมสิทธิ์ด้านหลังด้วยนะครับว่าเป็นชื่อของท่านใดนะครับสมมติว่าแต่เป็นชื่อเราเนี่ยให้เรามาขอได้เลยนะครับในกรณีที่มาไม่ได้ก็ให้มอบอำนาจมานะครับให้ทำการมอบอำนาจมาหาเรานะครับหลังจากที่เตรียมเอกสารปุ๊บเนี่ยก็เอาเอกสารนั้นมามาติดต่อหมวดการทางหลวงในพื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่ดูแลอยู่หัวหน้าหมวดทางหลวงก็จะมีหน้าที่ตรวจเอกสาร นะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยกรอกใบคำขอให้เรียบร้อยพร้อมทั้งเขียนแบบนะครับซึ่งในรูปแบบเนี่ยมันก็จะมีสองช่องนะครับประชาชนกรอกกับชาวบ้านกรอกเคสแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราเหมือนเด็กเลยจับมือเขียนนะครับในส่วนของชาวบ้านเนี่ยก็คือให้ชาวบ้านกรอกในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่กรอกนะครับหลังจากที่กรอกเอกสารเสร็จเนี่ยก็ออกไปดูหน้างานกันนะครับไปดูหน้างานดูความกว้างของหน้าที่ดินนะครับไปแนะนำว่าจะต้องเข้าชิดซ้ายดีไหมชิดขวาดีไหมหรือว่าตรงกลางซึ่งลักษณะทางกายภาพที่เราออกไปดูแลเนี่ยมันจะต้องนำเสนอผู้บริหารด้วยนะครับเพราะในกรณีที่เราจะยื่นแบบพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาให้แนบภาพถ่ายด้วยนะครับหลังจากที่เราไปดูหน้างานแล้วกระบวนการทำใบคำขอเรียบร้อยนะครับแบบเรียบร้อยก็จะต้องนำเอกสารพวกนี้นำเสนอผู้บริหารก็คือท่านผอ.แขวงมีอำนาจลงนามนะครับในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาพิจารณาประมาณสามสิบวัน ในการดำเนินการนะครับในการขออนุญาตเนี่ยถ้าถามเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยชาวบ้านปกติจะกังวลเรื่องนี้เยอะนะครับโดยปกติเนี่ยในการยื่นขออนุญาตใดๆในเขตทางหลวงนะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เกิดขึ้นแต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนที่จะต้องดำเนินการก่อสร้างนะครับซึ่งชาวบ้านก็จะต้องหาผู้รับจ้างมาดำเนินการเองครับ
และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวบ้านนะคะ ซึ่งเราจะพบบ่อยๆกับคำถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นในสื่อโซเชียลหรือว่าจากประชาชนชาวบ้านจริงๆที่เข้ามา ร้องเรียนหรือว่าสอบถาม ปัญหาต่างๆตามหมวดทางหลวงหรือว่าตามแขวงทางหลวงก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่เป็นหมวดหรือว่าแขวงนะคะก็จะได้พบเจอเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำถามที่ว่าการดำเนินการ ต้องใช้เวลากี่วันได้ยินคนนั้นบอกสามสิบวันคนนี้บอกแป๊บเดียวก็เสร็จห้าวันสิบวันอะไรอย่างเงี้ยขอคำตอบที่ชัดเจนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ โดยจริงๆแล้วใน ระเบียบว่าไว้เนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสามสิบวันในการพิจารณาอนุญาตนะครับขึ้นอยู่กับความรวดเร็วของกระบวนการเอกสารส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เจอมาเนี่ยก็คือจะช้าในส่วนของการเตรียมเอกสารนะครับในการที่จะเสนอผู้มีอำนาจลงนามครับ
สามสิบวันนี้คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ชาวบ้านเข้ามาติดต่อยื่นเอกสารไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับสามสิบวันเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะดูจากวันที่เขาเข้ามาในลักษณะของตอนนี้เนี่ยเราจะเป็นลักษณะของ one stop service นะครับที่หมวดนะก็คือเมื่อไหร่ที่ชาวบ้านเดินทางมาหาเราเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญในจุดนั้นก็คือจะต้องเตรียมเอกสารให้เสร็จภายในวันนั้นเพื่อนำเสนอทางทางทางผอ.แขวง
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะ มีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่บ้านหลังนี้ทำไมเท่านี้อีกหลังหนึ่งทำไมเท่านี้และร้านค้าตรงนั้นทำไมอีกเท่านี้ค่าธรรมเนียมตรงนี้มันเท่ากันทั้งหมดหรือว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่เกณฑ์หรือแล้วแต่อะไรคะ
ครับแล้วแต่ผมเอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วแต่ผม ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆเนี่ยในการขออนุญาตดำเนินการใดๆในเขตทางหลวงครับมันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ บ้านนั้นๆทำการว่าจ้างนะครับให้ผู้รับจ้างมาดำเนินการวางท่อ ให้ตรงตามแบบที่เขียนไว้นะครับซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับในค่าใช้จ่ายในส่วนรูปแบบของค่าบริการค่าธรรมเนียมแม้แต่กระทั่งค่าอากรสแตมป์ของเราก็ไม่มีครับไม่ได้คิด
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายขออีกหนึ่งคำถามนะคะผู้ใดคือผู้ดำเนินการเรื่องนี้ให้กับประชาชนประชาชนบางคนบอกว่าติดต่อที่หมวดทางหลวงคือในพื้นที่หมู่บ้านนั้นได้เลยแต่ว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งทำไมต้องเข้าไปติดต่อที่แขวง
ครับ ครับจริงๆด้วยความไม่เข้าใจของสเกลของหน่วยงานเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราเนี่ยเราอยู่กรมทางเนี่ยเราบางทีเราก็เข้าใจในสเกลของเราว่าเราเนี่ยอยู่ใต้ under ของกรมนะครับอยู่ใต้ under ของเขตอยู่ใต้ under ของแขวงนะครับอย่างชาวบ้านเนี่ยเขาจะคลุกคลีกับกรมทางน้อยมากโดยปกติเนี่ยเขาจะอยู่กับมหาดไทยซะส่วนใหญ่ซึ่งมหาดไทยความสัมผัสของเขาเนี่ยคือเขาก็จะอยู่กับท่านนายกนะครับผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็จะรู้ในสเกลในตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะครับหลักๆเนี่ยกับผู้นำชุมชนเนี่ยเขาจะทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกนะครับท่านกำนันเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะทราบหมดซึ่ง โดยปกติในชาวบ้านก็น่าจะถามผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยก็ควรที่จะแนะนำเนี่ยบอกให้มาเรานะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่เราจะต้องสื่อสารไปหาผู้นำชุมชนนะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขออีกหนึ่งบทเพลงเพราะๆจากเพลงตรงนี้ค่ะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน และเธอ
จริงๆแล้วกรมทางหลวงของเรานะคะก็มีการนำเสนอทางสื่อทางออนไลน์นะคะ แล้วก็การประชาสัมพันธ์กับประชาชนถึงขั้นตอนต่างๆในวิธีกระทำการใดๆในเขตทางหลวงนะคะขอให้ทุกท่านรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาบอกวิธีการยื่นขออนุญาตเชื่อมทางกับกรมทางหลวงให้แล้วเสร็จภายใน สองนาที เอกสารที่ต้องใช้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาโฉนดที่ดิน เมื่อได้แล้วท่านก็เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆมาที่หมวดทางหลวงในพื้นที่ที่ที่ดินของท่านตั้งอยู่ นำเอกสารหลักฐานต่างๆมายื่นให้กับหัวหน้าหมวดทางหลวง เมื่อพบหัวหน้าหมวดทางหลวงแล้ว หมวดทางหลวงก็จะให้ดำเนินการกรอกใบคำขอ พร้อมทั้งเขียนแบบ ให้ถูกต้องครบถ้วน ก็เป็นอันเสร็จพิธี
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงของกลุ่มที่สามด้วยค่ะ จากคลิปนะคะอันนี้คือ พี่ปืนโดยพี่ปืนนะคะทำคลิปคลิปนี้ไว้ใช้ใน ใช้ในหน่วยงานของกรมทางหลวงจริงๆนะคะเราก็เลยนำคลิปนี้มาให้ทุกท่านได้ดูนะคะอยากจะบอกว่าการติดต่อสื่อสารนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่ว่าการติดต่อสื่อสารที่ดีนั้นก็อาจจะไม่ง่ายนะคะการติดต่อสื่อสารที่ดีก็คือการที่เรานำข้อมูล ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการประชาสัมพันธ์ให้ไปถึง อย่างในเคสนี้ก็คือให้ไปถึงประชาชนอย่างเข้าใจถูกต้องตรงกันก็จะไม่เกิดปัญหาคำถามต่างๆคลิปในต้นในต้น ในต้นในตอนแรกนะคะจะไม่เกิดปัญหาเป็นข่าวเป็นคลิปต่างๆมาตรงนี้นะคะดังนั้นการติดต่อสื่อสารที่ดีที่สำคัญที่สุดก็คือการติดต่อที่ชัดสื่อสารที่ชัดเจนนะคะถูกต้องข้อมูลกระชับเข้าใจง่ายและเข้าถึงประชาชนค่ะ โดยวันนี้นะคะกลุ่มที่สามก็มีการนำเสนอเพียงเท่านี้ไม่ทราบว่ามีท่านไหนมีข้อเสนอแนะคำถามหรือข้อซักถามไหมคะ
ขอเริ่มเริ่มเลยแล้วกันครับก็กลุ่มนี้ แปลกดีนะครับใช้ใช้เพลง มาร่วมกับการนำเสนอหัวข้อทางวิชาการที่ ที่เป็นค่อนข้างจะวิชาการเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ อ่าใช้เพลงนะครับ ทีนี้ผมผมจะขอ เอ่อแนะนำนิดนึงนะครับไอตอนแรกที่เราขึ้นเวทีมาเนี่ยนะครับ มันควรจะต้อง เป๊ะกว่านี้คือขึ้นมาแล้วมัน set up อะไรนานนานไปหน่อยนะครับเวลา set up เนี่ยต้องเล็งเวลาต้องไปยืนอะไรกันตรงไหนแล้วก็ใครจะนั่งตรงไหนอะไรยังไงมันมันควรจะต้องพร้อมกว่านี้นะครับ การนำเสนอนะครับ ดีนะครับผู้นำเสนอคุณคุณปรเมศเนี่ย คือดูเป็นผู้มีความรู้จริงๆอ่ะ <laughs> ดู ดู มีปัญหาเรื่องนี้ถามได้แน่ๆเลยได้คำตอบที่ถูกต้องแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ให้คุณคุณดารินเป็น พิธีกรจริงๆก็ผมว่า ถ้าทั้งสองท่านเนี่ยมายืนด้วยกันจะดูดีกว่านี้นะครับคนอาจจะเป็นลักษณะคนนึงถามคนนึงตอบอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่อนข้างนานด้วยที่คุณดารินยืนอยู่กลางเวทีโดยไม่ต้องไม่ทำอะไรเลยนะครับในขณะที่คุณปรเมศก็พูดพูดไป มันก็เลยดูแปลกๆนะครับ นักดนตรี จริงๆก็ไม่น่าจะต้องไปนั่งอะไรกันรวมตรงนั้นถูกไหมครับนักดนตรีนั่งห่างออกมาก็ได้คือคือแนวแนวคิดอะดีดีละคือ พอจะเข้าหัวข้อก็เอาดนตรีมาร้อง แปลกดีสนุกดีนะครับแล้วก็ดู ดูเป็นว่า ไองานไอ หัวข้อที่มันดูเป็นวิชาการมันดู อ่อนลงซอฟลงนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำอีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เรากลุ่มนี้นำเสนอเนี่ยค่อนข้างจะ เนื้อหาเยอะแต่ไม่มีการใช้ PowerPoint ในการช่วยในการนำเสนอ มากเท่าที่ควรมันจะเป็นพูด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 ซะมากกว่า PowerPoint ถ้าเกิดมีรูปให้เห็นว่า สมมตินะพูดถึงเรื่องหลักฐานจะต้องอะไรบ้างก็มี PowerPoint ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นหัวข้อมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เข้าเข้าใจง่ายมากกว่านี้เยอะเลยอันนี้ยัง งงๆนิดๆมันตามไม่ทันนะครับเพราะว่ามันมีแต่คำพูดนะครับ เอ่อ แล้วก็ อินโฟกราฟิก มีก็ก็ดีนะครับแต่มันผมดูไม่ชัดนะครับจริงอินโฟกราฟิกน่าจะ ชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้อันนี้มีอยู่แล้วหรือว่าทำขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าทำขึ้นมาใหม่อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับดีมากจะใช้เป็นผลงานของกรมได้นะครับ สุดอีกอีกอันนึงนะครับเนื้อหาเนื้อหาเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่ว่า แต่ว่าปัญหาปัญหาของของที่กลุ่มนี้นำเสนอตอนแรกปัญหาก็คือชาวบ้าน ไม่รู้ว่ามีกฎเกณฑ์การขออนุญาตอย่างไร แต่ว่าการนำเสนอของกลุ่มสามเนี่ยนะครับ กลุ่มกลุ่มสามใช่ไหมครับ ไปนำเสนอว่ากฎเกณฑ์ต้องคืออะไรคืออะไรใครแทนที่จะ บอกวิธีแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรให้ประชาชน รับรู้ถึง ถึงถึง ถึงไอ้กฎระเบียบ เช่นนี้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ไปเน้นเรื่องนี้ แต่ไปเน้นเรื่องว่าไอ้กฎการขอ ระเบียบการขออนุญาตเนี่ยต้องทำอย่างไรอย่างไรบ้าง มันก็เลยดู ค่อนข้างจะเนื้อหาเยอะไปนิดนึงนะครับ เอาง่ายๆคือ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ แต่ก็ยังอุตส่าห์ใช้เพลงมาทำให้มันดีขึ้น อันนี้อันนี้อันนี้ชมนะครับว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ TikTok ดีมากเลยนะครับ อยากถามว่ามียอดวิวเท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้ถ้าได้ท่านวิทยากรสองท่านก็น่าจะเป็นห้าร้อยสี่สิบห้าครับ
<laughs> ครับครับ ในใน TikTok น่าจะเน้นอีกนิดนึงว่า แบบไม่ได้ผมผมไม่รู้ระเบียบแม่นนะ เช่นค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย เสียสูงสุดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เผื่อประชาชนเขาจะได้รู้ว่าไม่มีการไปเรียกเก็บอะไร เพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ ผมมีเท่านี้ครับ
กลุ่มสามนะกลุ่มสาม ก็ ใช้พิธีกรพูดเกริ่นนำแล้วก็มีคลิป นะฮะ แล้วก็มีความสามารถพิเศษ ในการร้องเพลงและเล่นกีตาร์ อ่าแสดงเขาก็พยายามที่จะดึงศักยภาพของคนในกลุ่มมานะแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ได้ทั้งหมด ก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับดรนะ ก็คือถ้าเกิดเราจะเสนอแนวนี้เนี่ยมันจะต้อง มันจะเป็น entertainment จริงๆเลยก็คือมันจะต้องให้ให้ผ่อนคลายกว่านี้นะให้ผ่อนคลายกว่านี้หมายถึงว่าโอเคดนตรีอยู่ตรงโน้นมุมนั้นนะตั้งดนตรีพิธีกรสองคนมาอยู่กลางเวทีและคนที่จะคีย์ PowerPoint ก็คีย์ไปก็นั่งคนนั้นคนหนึ่ง คราวนี้เวลาเวลานำเสนอลักษณะนี้เนี่ยมันจะต้องมีการพูดส่งกันเหมือนกับให้มันผ่อนคลายกว่านี้ จริงๆกับปรเมศนะก็จะออกแนวตลกมันก็ได้อยู่นะแล้วก็พิธีกรหญิงก็น่าจะได้อยู่ถ้าเกิดจะออกในแนวให้ผ่อนคลายกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะนำเสนออย่างนี้เนี่ยมันจะต้องมีการพูดแล้วส่งเข้าเพลง ด้วย อ่าเหมือนเหมือนเราจัดเหมือนเป็นดีเจจัดรายการอะมันต้องทำลักษณะนั้นเลยถ้าออกแนวนี้นะ เช่น เอ่อถ้าปรเมศหรือพิธีกรหญิงก็แล้วแต่จะพูดว่า ประชาชนไม่เข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยสมมุตินะเราก็จะส่งอะเหมือนกับว่าเพลงก็จะขึ้นทันทีเลยว่าเพลงที่แบบประชาชนไม่เข้าใจอะเพลงก็จะขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยและสักท่อนหนึ่งแล้วก็จะหยุดแล้วก็จะเข้าเนื้อหาต่อคืออย่างเงี้ยมันจะเป็นการผ่อนคลายมันก็จะไอ้วิชาการหนักๆมันก็จะเลยดูเบาลงอะไรเงี้ยนะ เออเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งในการนำเสนอซึ่งก็เกือบดีละ ถ้าปรับอีกนิดเดียวนะมันก็จะเป็น edutainment เลยนะครับ ก็ อื่นๆอื่นๆอ่าเช่นเช่น ก็อย่างที่ดรพูดไปแล้วนะก็คือถูกต้องว่าว่าประชาชนไม่เข้าใจนำเสนอด้วยคลิปข่าว ก็โอเคเป็นการดึงดูดเพื่อนให้ตามนะว่าโอ้จริงๆประชาชนไม่รู้เลยว่าจริงๆจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ แล้วก็ เอ่อ คลิปคลิปตอนที่เป็น TikTok ตอนท้ายอ่ะอาจจะเสียงไม่ค่อยชัดหรือไง ภาพมันก็ยังไม่ค่อยชัดนะถ้าเกิดทำให้ดีกว่านั้นได้อีกนิดหนึ่งนะก็จะดีมากเลยก็เพิ่มเพิ่มเนื้อหาเข้าไปเหมือนที่ดรบอกนะครับ แล้วก็ สื่อ สื่อก็อย่างที่บอกก็อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะ มันจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าตั้งสมัยกรีกโบราณแล้ว ภาพหนึ่งภาพเนี่ย มันจะมีค่ามากกว่าคำพูดพันคำ นะ เช่นเราจะอธิบายคำว่าปากกาให้เด็กที่ไม่รู้ไม่รู้จักปากกา เราอธิบายไปเป็นพันคำเด็กก็ยังไม่เข้าใจ พอเราขึ้นภาพปึ้งเนี่ยคือปากกา จบเลยอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นก็ ถ้า ถ้ามีโอกาสได้นำเสนอหรือไปอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆเวทีเนี่ยอย่างที่บอกภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันจะมี มีค่ามากกว่าคำพูด หนึ่งพัน คำก็พยายามนำเสนอด้วยภาพให้เยอะขึ้นนะส่วนเนื้อหาอะไรที่มันหนักๆมากๆอย่างที่บอกก็ใช้ความเข้าใจแล้วก็ขึ้นเฉพาะหัวข้อ แล้วก็พูดตามความเข้าใจยกเว้นว่าอะไรที่มันจะต้องเป็นเรื่องสำคัญจริงๆมันจะต้องขึ้นให้ครบอะไรเงี้ยนะก็ขึ้นไปตามนั้น นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ